ถ้ามีที่ดินหน้าแคบและขวางตะวันควรวางผังอย่างไร อันดับแรกให้วางบ้านชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง โดยห่างจากเขตที่ดินอย่างน้อย 50 เซนติเมตรตามกฎหมาย จากนั้นแบ่งพื้นที่ออกเป็น 2 โซน ให้โซน service เช่นครัวห้องน้ำอยู่ทิศตะวันตก และอีกโซนเป็นโซน living ครับ ทีนี้ก็ลองมาวางตำแหน่งพื้นที่ใช้สอยกันคร่าวๆครับ โดยให้ครัวและห้องน้ำช่วยบังแดดในฝั่งทิศตะวันตก จัดที่จอดรถไว้ด้านหน้า พื้นที่ที่เหลืออาจวางเป็นห้องทำงานก็ได้ ตรงนี้จะวางเป็นตำแหน่งบันไดขึ้นไปชั้น 2 ส่วนห้องน้ำดูแล้วยาวเกินจำเป็น เราจะทำให้สั้นลง ผลที่ตามมาคือเราสามารถเปิดช่องเปิดบริเวณนี้ได้ มีช่องให้ลมเข้า ทีนี้บ้านก็จะไม่อึดอัด เพราะได้แสงและลมจากด้านหน้าและด้านหลังครับ เมื่อขึ้นมาชั้น 2 ก็จะเป็นโถง แจกเข้าสู่ห้องนอนทั้ง 2 ปีกครับ เราก็จะวางตำแหน่งของห้องแต่งตัวและห้องน้ำให้อยู่ทางฝั่งทิศตะวันตก เพื่อกันแดดให้กับห้องนอนอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสามารถดูตัวอย่างบ้านหน้าแคบขวางตะวันได้ที่ช่อง YouTube ของเรา EP 3 นะครับ